สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel มื้อนี้สิพาพี่น้องมาทบทวน พืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง นะครับเคย นำเสนอไปเมื่อปีที่แล้วพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าสมุนไพรกระดูกไก่ขาวนะพี่น้อง เป็นหยังเพิ่นจังเอิ้นกระดูกไก่ขาวนะครับกระดูกไก่ดำนี่สิเป็นแบบนี้สีดำ ก้านใบสีสีสีออกม่วงๆพี่น้อง นี่กระดูกไก่ขาว เห็นก้อนหนึ่งอยู่ในป่า เป็นป่าใหญ่พี่น้องพอดี พอดีเลี้ยวเห็นก็เลยอยากนำเสนอ ต้นกระดูกไก่ขาวนี่จัดเป็นพันไม้ พุ่มย่อมๆนะครับ ลำต้นมีความสูงประมาณ สามถึงสี่ ฟุต นะครับสูงเต็มที่กับพี่พี่น้องนี่ เสมอหัวพอดี แต่ขนาดโตเต็มที่กะเบิ้งพี่น้องสิให้พี่น้องเบิ้ง ต้นกระดูกไก่ขาวโตเต็มไว้ นี่ เต็มที่เล่า นะครับซ้ำ หัวแม่มือพอดี นี่ใหญ่เต็มที่เลยพี่น้อง ฤดูกาลนี้กำลังออกดอกเป็นที่สังเกตง่าย ลักษณะใบนะครับเป็น ออกเป็นใบเดียว ใบเดียวออกทีละคู่ทีละคู่สลับกัน รูปใบก็เป็นรูปใบหอกปลายแหลมนะครับพี่น้องหรือรูปขอบขนาน ลักษณะดอกนะครับพี่น้องออกดอกเป็นช่อ ลักษณะดอกก็คือดอกนี่มีสีขาว นะครับเบิ่งแล้วสวยงามเพราะว่าเป็น เป็นไม้ประดับ นะครับที่ คนนิยมมาไปปลูกเป็นแถวตามรั้วตามทางเดิน นะครับ มื้อนี้ที่เว้าเรื่องสรรพคุณทางยาอย่างน้อยๆหนึ่งพี่น้องเป็นการทบทวน สรรพคุณทางยาของกระดูกไก่ขาวนี่ส่วนมาก ที่อยู่ใบเด้อพี่น้อง ใช้ใบสดตำให้ละเอียดนะครับผสมกับเหล้าแล้วคั้นเอาแต่น้ำดื่ม หรืออาจใช้พอกแผลนะครับเป็นยาแก้พิษ พิษงูพิษแมลงสัตว์กัดต่อย ชาวศรีลังกาจะใช้ใบสมุนไพรชนิดนี้นะครับเป็นยาแก้ปวด หรือรักษาโรคอัมพาตครึ่งตัวครึ่งซีก โรคไขข้ออักเสบโรคปวดศีรษะโรคปวดหู บราซิลจะใช้สมุนไพรชนิดนี้รักษาอาการปวดไข้หรือแก้ไข้ นะครับ ใช้ใบต้มน้ำดื่ม หรือใช้ใบสด กินเป็นประจำใช้ใบ ต้มน้ำดื่ม หรือใช้ใบสด กินเป็นประจำจะ มีสรรพคุณในการ รักษาโรคพิษมึนเมาโรค กระเพาะอาหารเป็นพิษ นะครับพี่น้อง สรรพคุณทางยาอันให้ไรอันที่เป็นจุดเด็ดจุดเด่นของเราก็คือ สมุนไพรชนิดนี้นะครับพี่น้อง มีสรรพคุณในการ แก้ปวดแก้กล้ามเนื้ออักเสบแก้อักเสบเคล็ดขัดยอกกระดูกแตกกระดูกร้าวนี่พี่น้องสรรพคุณทางยาของเรา ใส่แบบใดดีโดยการใช้ใบสดนี่ครับพี่น้อง ตำให้ละเอียดเอาไปพอกตรงบริเวณที่เป็นนะพี่น้องเด้อ อังว่าชะงัดนักแลตัวนี้สูตรนี้ ใช้ใบกระดูกไก่ขาวนี่ตำให้ละเอียดนะครับ สิผสมกับเหล้าจักหน่อยหนึ่งก็ดีพี่น้อง เอาไปพอกตรงบริเวณที่เป็นกระดูกร้าว หรืออาการปวดกล้ามเนื้ออักเสบอย่างรุนแรงสิ หรือกระดูกหักสิ สิบรรเทาได้อาการได้สิบรรเทาอาการปวดได้ดีแล้วก็ ช่วยให้กระดูกสมานเร็วขึ้น ครับพี่น้องประมาณนี้เว้าให้พี่น้องฟังนะครับแนะนำสรรพคุณทางยาให้พี่ให้น้อง สำหรับผู้ที่ เขามาเบิ่งแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับพี่น้องกดไลค์นำ กดแชร์เพื่อให้อยากเพื่ออยากให้สรรพคุณทางยากระจายนะครับไปสู่บุคคลที่เฮารู้จักนะครับ สำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่งแล้วที่ยังบ่ทันได้กดติดตามก็เป็นกำลังใจให้กะโป๋ Channel ด้วยการ กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อแต่ว่าอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำ เพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับผม คลิปนี้นะครับ อำลาพาจากพี่น้องโดยภาพของสมุนไพรกระดูกไก่ขาว กะโป๋ Channel นะครับก็กล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้องครับ